เห็นถ่ายแต่ไอ้เต๋าคนเดียว
ไม่ใช่ก็ถ่ายทุกไม่หรอก
พี่ก็ถ่ายทุกคนแกไม่เห็นเองเนาะ
จริงๆไม่บางทีเห็นเขาแต่งหน้าเสร็จแล้วไม่เขาเห็นแต่งหน้าเสร็จแล้ววันนั้นผมเห็นแต่งหน้าเสร็จก่อน
มีเข้าข้าง มีเข้าข้างมีเข้าข้าง
เราไม่ได้เข้าข้างพูดตามเนื้อผ้า
ไม่จริง
มันก็ยังมีงิ้วที่เราไม่ได้แวะเพียงแต่เราไม่ได้
ใช่ไหมพี่พงษ์
เห็นป่ะงวดนี้ผมยังจะถ่ายไอ้สิ่งอะไรเห็นไหม
อ่า
ที่ชื่ออะไรงี้
จริงจริงเงง
เขางึ้งหรืองี้เขาบอกเรียกเป็นงี้ผมก็เลยงงว่าตกลงงี้หรืองึ้ง
เงง เงง ที่เล่นบัวเฮียนะ
เออ
จริงเงง
เฮียตี
วันนี้
ที่เมียคุณตีขิมนะ
ใช่เพราะวันนี้ถามผมอีกมาไหมผมบอกไม่มา
เขาเล่นอยู่ไหนอะพี่พงษ์
เนี่ยฝั่งโขงอ่ะตรง จังหวัดสมบูรณ์ดอนเมืองอ่ะ
ตรงนี้ก็มีหมดเรื่องหมดไปยัง
เป็นฉลังเอียใช่ไหม5 คืนนี่แต่ไม่รู้หมดยังไม่รู้
เมื่อคืนที่เราผ่านมา ตรงใต้สะพานอ่ะ
ก็ลงไอ้นี่ไง ลงเหล่าวงนี้ไง
ใช่เราบงนีชุน
หมดยังไม่รู้
เขาบอก5 คืนรู้กี่คืนแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอผ่านไป2-3 ปีแล้วเราก็หมดแต่นึกว่างิ้วเก่าเราเล่นไปแล้วความจริงแล้วกลับกลายเป็นว่างิ้วใหม่เราเล่นไปแล้วงิ้วเก่ายังไม่ได้เล่น
ตรงนี้เรา ให้มันถือเองกันนะครับเราไม่ถือ
ให้มันถีบเอง
ไม่ไหวเมื่อย เฮ้ยถือกล้องพวกนี้จริงๆไม่ใช่ไม่เมื่อยนะเมื่อย
เมื่อยเนี่ย
ตอนนี้พี่ที่ไหนถ่ายหนูคนเดียวใช่ไหม
มีข้อโต้เถียงได้ด้วยเวลาเขาน้ามาบอกเอ้ยจะเล่นงิ้ว อันเจกไม่มีปุ๊บเปิดไป นี่มีหลักฐานไหมงั้นเดี๋ยวพวกนั้นก็บอกไม่มีหลักฐาน
อย่างนี้ให้มันถ่ายมันเอง เราแค่ดูว่ามันตรงไหม
แล้วเรากด ใช่ใช่ แค่นั้นตั้งกล้องอย่างเดียว พี่เล่นตั้งแต่ก็ยังเป็นวุ้นตัวเล็กๆอยู่เลย ผอมๆเดี๋ยวนี้ดูดิ
เออ
เดี๋ยวนี้อืด
เดี๋ยวนี้เป็นแม่หมู
ตอนนั้นเปิดให้เขาดูปี 2016 อ่ะ 2015 ตัวเล็ก
นี่นากระจกมาเยอะเลยไม่ต้องก็ได้
โอ้ย
น้ำมาเหลามาขวดเอง
ขยะเอ้ยขยะขยะเอ้ยขยะ
ค่อยเก็บทีเดียวอยู่เนอะ
มาจนถึงวันนี้นี่มีใครออกอาการเป็นไข้บ้างอย่างเนี่ย
ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีกันรอบตัวไปแล้ว
มีแต่หนู
มีแต่ I love you อย่างเดียวเลย
โก มีแต่หนู
มีแต่ไข้ใจ
ซับมันจาง
คนแล้วแหละ
ซับมันจางเลือดมันจาง
ไม่เพราะเรามาจากมหาชัยไง
ก็เลือดหมาดำมาใส่
นี่ก็เข้าวันที่10แล้วถ้าไม่มีใครก็รอดกันแล้วแหละ
รอด
มีแต่ I love you อย่างเดียวเลย
ก็บอกว่ามีอยู่โรคเดียวที่รักษาไม่หาย
โรคซับจาง
ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรโรคเนี่ยที่รักษาไม่หาย
เดี๋ยววันที่ 16 วันที่ 1ไอ้น้อยก็รอดแล้ว
หายเด็ วันที่หนึ่งพามาเอาจากปากหมดเลยทั้งโรง
ถ้าไม่รอดอีกงวดหนึ่งก็
ถ้าไม่รอดก็อ้วก ถ้าไม่รอดนี่ก็อ้วกเลย
บอกนะถ้าคนที่ถ่ายเนี่ยเจาะจงจะแต่งแบบหนูเนี่ยคิดว่าคิดผิดแล้วนะ
ไม่ได้เลยต้องตั้งกล้องเหมือนเดิม
โอ้โหเครื่อง
มีก็มีแต่ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า
บอกว่าคนนึงบอกว่าเป็นนิ่วคนนึงบอกไม่ใช่ หมอได้บอกว่าคนนึงบอกเลยเป็นนิ่วหมอคนนึงบอกไม่ใช่เป็นนิ่ว
ไม่รู้มันไปไหมเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
อะ
ไม่รู้มันไปโรงพยาบาล
เอ้ยมันไปจริงๆมันมีใบนัดมา
จะไปคลินิกอะไร
มันมีใบนัดมา พี่มันเอาให้นี่ดูอยู่บอกมึงต้องให้กูดูหรอกกูอ่านไม่เป็นหรอก
ถ้ากลัว จะเป็นก้อนเหมือนเปี้ยงอ่ะไอ้พวกที่ว่าชอบกินเป๊ปซี่มากอ่ะแล้วพวกฝุ่นอ่ะมันอยู่ที่น้ำแข็งอ่ะ ที่น้ำแข็งอ่ะ เขาเรียกตะกอนน้ำแข็งอ่ะแล้วมันนานแล้วมันสะสมอ่ะมันเป็นก้อนอ่ะอีเปี้ยงไปเขตอะไรไม่รู้อีเปี้ยงไปผ่าออกมานะ เป็นเหมือนก้อนหินเลยวันมันสะสมเป็นก้อนเลยเป็นกรวดอ่ะเขาเรียกเป็นกรวดอ่ะ
เออ
เมื่อก่อนอีเปี้ยงเขาชอบกินเป๊ปซี่แข็ง
นับทีเหม็นเป็นนี่กินมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เอาคนเรามันมีภูมิต้านทานมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่อันนี้จริงไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ใช่ป่ะพี่โตแหม
นี่กินมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เห็นเป็นอะไร
จ้า
กินเป๊ปซี่แทนน้ำเปล่าเลย
เมื่อก่อนข้าก็กิน
ถามอีเด้ ไม่เห็นอีเขาว่านี่เหรอบอกอ่ะ นี่กินเป๊ปซี่กินแทนน้ำเปล่าเลยอย่าหวังว่าน้ำเปล่าจะมาแตะถึงไอ้วันน่ะ ไม่มีทาง เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
มันจะมาถูกหรือเปล่า
อืม
เมื่อก่อนมันก็ออกอากาศเหมือนกันนะจะหาของมาให้ได้ขอโทษพี่ฟองเองอ่ะเดี๋ยวเขามีงานอะไรวันนี้เอาคนเรามันก็ต้องมีงานอื่นสำรองใช่ป่ะจะมารอตรงนี้ก็ไม่ได้ แล้ว คนอย่างงกตรงพี่จูนก็น่าจะหานั่งรถก็ถึงใช่ป่ะ
ไม่หรอกแหมแค่สายสี่จากที่บ้านตัวเองมานั่งไม่เป็น
เออ ก็ถามเขาหน่อยแค่นั้นเอง
เหรอ ฮะนั่งไม่ไง โอ้
เป็นคน ถ้าเป็นอยากขี่ไทยนะ ไม่นั่งรถนั่งลาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูยาหน่อยดิ
ไม่แต่ยาแก้ปวดมา
ทำไมกลางวันดีๆอยู่เลยทำไมตอนเย็น
เป็น อยู่แม่งก็ เฮ้ยขึ้นมาเลยอ่ะ
วันนี้นั้นก็ไม่ได้ไปเก็บนะ ไม่ได้ไปเก็บนะ
ไปโรงพยาบาลอะไร
เอาไว้อย่างนั้นแหละจุฬา เอาไว้งั้นแหละไม่ไหวหรอก เนี่ยพี่โกย ฝาอัพพี่เปิดอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วหนูเอาไว้ตรงฝาอัพตรงเนี้ย
ไม่รู้
นะดีแล้วพี่ปิดอัพไปมันก็ลงในอัพ
ไอ้นี่อะไรวะ ไม่ดำหรอ
ไหน
มาครับ
นึกว่าออกโรงทุ่มหนึ่งเห็นแต่งหน้ากันใหญ่เลย บอกออก6:30
แต่บอกไม่แน่ไม่นอน บางทีเขาบอกลูก เขาเตรียม ต้องเล่นมา
พวกนี้มันไม่ได้หรอกพวกนี้มันต้องกะเวลาแน่นอน
ไม่เหมือนว่า แต่บอกที่แบบออกโรงกี่โมงกี่โมงนี่ก็พูดให้มันแน่นอน
พวกนี้มันต้องแน่นอนอยู่แล้วแม่การถ้ามันนั่งรอ
เขาบอก7 โมงก็7 โมงก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่บอกเวลาว่าบอกลูกน้องว่าแต่งตัวไม่ทันอะไรไม่ใช่มาเร่งอย่างนี้
พวกนี้เขาเรียกว่าทำงานเมื่อตรงเวลา
ตั้ง อ๋อแล้วเนี่ยไม่ได้แต่งหน้า แต่งแล้วครับแต่งแล้วเหรอ ไม่ได้แต่งหน้า แต่งตั้งมาเลย
แม่งคนตีมหายมาขึ้นในเหี้ยฟิล์มเราก็สาไม่อยากให้ใครเขารู้ว่าเราแหวนไปจำนำ แม่งแหกปาก พี่วันมีเงินแล้วพี่วันรวยพี่วันเอาแหวนไปจำนำไอ้เหี้ย
คุยกับมันเรื่องเมียมันแต่งหน้านี่บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เออแต่งหน้าเป็นไงตั้งแต่เมื่อวาน
แต่งหน้าข้างครับ
เออ
เลิกเลยอะไรงานที่แล้วก็คือ โอ้ย หน้าก็ แล้วเขาก็ต้องเพราะเราลงทุนเรา ถ้าถึงมันไม่ใช่แค่อยากถ้าถึงมันก็ต้องใช้ยา ไม่เห็นขนาดที่ใจ ให้คนที่ฟังเขาเอง แล้วว่าไม่ให้แม่ฟังเขารับเองผมเรียกนะ
ที่ระยอง ไอ้ตัวที่มันแต่งหน้ามันไปเข้าบ่อนพอมันไปเข้าบ่อนทีนี้มันก็ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูดไงไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกที่เข้าบ่อนมัน ระยองไงทีนี้มันกลายเป็นว่ามันไม่อยากจะพูดไม่งั้นไอ้พวกที่เข้าไปเล่นในบ่อนมันก็จะเจ๊งกันหมด ทีนี้ระยองผู้ว่าระยองก็เลยต้องสั่งล็อกดาว เอาเมืองระยองตรงนี้ เพราะมันตามสืบยากอะพวกแม่งไม่ยอมมันไม่ยอมบอกถึงข้อมูลอยู่ตรงไหน ก็เลยมันไปปิด ไอ้ตำรวจก็ต้องโดนด้วยเพราะมันตำรวจก็กินอยู่แล้วก็รู้อยู่ ที่เห็นคน เขาไปเล่นในบ่อนก็ต้อง
ดูก่อนว่าดับหรือยัง เพราะมันร้อนมันจะดับของมันเอง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หมดเขาหมด
โหเราลืมไปว่าเขาถือกล้องเขาถือกระจกบังกล้องว่ะ
กระจก ถ้าใครมีไข้เกินเขาก็ไม่ให้เข้า แต่ถ้าเรื่องมีไข้เขาก็ไม่เอา
ต้องอย่าเพิ่งมีไข้เลย มันจะมีเวลาฟักตัวก่อนจะมีไข้ ตอนที่มัน ตอนที่ยังไม่มีไข้เนี่ยนะคนหาคนไม่
วันนี้เล่นเรื่องอะไรรู้ยังอ่ะ
เมียวยีไง
ฮะ
เมียวยี
เงียวยีเหรอ
เมียวยี
ไม่ต้องพูด ขอบใจมากเลย
นี่ใครโทรตามมา
ใครโทรตาม
เรามาเล่นที่ห้างตลอด
เขาเคยถามแล้วตั้งแต่อยู่บางรักไงว่าเล่นที่ไหนมั่ง
อ๋อ
ก็ใส่ตลอด
ไม่ถ่ายจนปีหน้าเลยอ่ะ
<laughs>
ใส่ด้วยมีเจลติดตัวด้วยของตัวเองก็มีเจลติดตัว
ไปเล่นตรงโลตัสที่แคบเหมือนกันนะ
ก็ไม่แคบนะกว้างกว่าก็
ตรงศาลเจ้าอ่ะ ไม่เวลาเปียมันอยู่ตรงข้างหน้าพอดีเลยเคยไปถ่ายมึงจำได้ป่ะ ทีที่แล้วผมก็ไปถ่ายนะ
ไปปะเนี่ยปีนี้ไปปะ
เล่นกี่คืนอ่ะ
สาม
จากนี้ไป3 คืนเหรอ เดี๋ยวดูก่อน
ไปดูก่อน
พอดีว่าซีอีไลเฮงก็จะให้ไปดูอีกแล้ว แต่ว่าจะไปดูซีอีไลเฮงสักวันหนึ่งเลยเดี๋ยวเขาไปดูบางซื่อต่อ วันนี้มีสั่งหงเซียงด้วยเหรอ
มี
อ๋อพอดีเลยว่ะ มีหน้าวันนี้เห็นแต่งตัวหลายคน โอ้ยเครื่องจะร้อนอีกแล้ว กล้องนี้ไม่ค่อยดีร้อนง่ายเลย
ใช่เรา
ตอนนี้เลิกแล้วแต่เก็บขยะอะ กลับบ้านหา
<laughs>
มี